ศิลปะทางศาสนาทั้งหมดมักเป็นไปตามระเบียบและแนวทางเดียวกัน อย่างไรก็ตามเบอร์นาโด รามอนเฟอร์ ศิลปินชาวเม็กซิกันที่กำลังรังสรรค์ผลงานนอกกรอบระเบียบ เขาเป็นผู้ก่อตั้งอินุก ร้านศิลปะที่มุ่งส่งเสริมการรวบรวมของศิลปะร่วมสมัย และศิลปะศักดิ์สิทธิ์เข้าไว้ด้วยกัน ผมเห็นภาพที่ผมชอบ และพยายามรวบรวมรูปภาพเหล่านั้นเพื่อให้เข้ากับสไตล์ของผม บางครั้งภาษาของศิลปะร่วมสมัย อาจเกี่ยวข้องกับศิลปะแฟชั่นนาลิสต์ ศิลปะแบบมินิมอลลิสต์ หรือแม้แต่ศิลปะแบบนามธรรมมากกว่า คุณจะรวบรวมศิลปะรูปแบบใหม่เหล่านี้ให้เข้ากับศิลปะศักดิ์สิทธิ์ หรือแม้แต่ศิลปะแนวคิดได้อย่างไร ในตอนนี้ลามอนเฟอร์ได้สร้างสรรค์ผลงานศิลปะทั้งหมดของอินุก แต่ในอนาคตเขาตั้งใจที่จะจัดตั้งทีมเพื่อแบ่งปันวิสัยทัศน์ทางศิลปะของเขา ในอนาคตผมเล็งเห็นการเวิร์กช็อปโดยร่วมกับเหล่าบรรดาศิลปินมากขึ้น ซึ่งเราจะสามารถผลิตงานศิลปะต่างๆได้ โดยมีจุดประสงค์หลักเพื่อการรับใช้งานพระศาสนจักร ซึ่งเป็นเหตุผลที่งานเหล่านี้ได้เกิดขึ้น เพื่อเป็นงานที่ให้บริการชุมชน ซึ่งเหมือนกับงานของพวกเราเช่นกัน ผมกำลังพยายามหาสิ่งใหม่ๆ มีงานประติมากรรมเพิ่มมากขึ้น เทคนิคที่ผมไม่คุ้นเคย หรือที่ไม่ได้ลองทำมากนัก อาจเป็นเพราะผมไม่มีเวลาพอ นอกจากการลงสีภาพและการวาดแล้ว รามอนเฟอร์ยังออกแบบวัตถุที่เกี่ยวข้องกับพิธีกรรมเช่น แก้วกาลิส และจานรองศีลแบบเซรามิก แต่เขายังต้องเผชิญกับความท้าทายเนื่องจากมุมมองทางศิลปะของเขา ในบางครั้งก็จะมีความขัดแย้งระหว่างบางคนที่อาจมีแนวคิดแบบอนุรักษ์นิยมมากกว่า ว่างานศิลปะหรือพระศาสนจักรควรเป็นอย่างไร รามอนเฟอร์ทำงานส่วนใหญ่ให้กับผู้คนในลาตินอเมริกา อย่างไรก็ตามความสนใจในงานศิลปะของเขา เริ่มที่จะก้าวข้ามพรมแดนไปไกลถึงยุโรป เมื่อเร็วๆนี้ สมเด็จพระสันตะปาปาฟรังซิส ตรัสถึงความเกี่ยวข้องที่สำคัญระหว่างศิลปะกับศรัทธา แก่กลุ่มศิลปินว่า
Nel contesto attuale
ใน บริบทของโลกที่ยากลำบากในปัจจุบัน
che il mondo conosce, in cui lo smarrimento
ความสับสนและความโศกเศร้า
e la tristezza
ดูเหมือนจะคุกคามทุกสิ่ง
sembrano a volte avere il sopravvento,
ภารกิจของลูกมีความจำเป็นมากกว่าที่ ผ่านมา
la vostra missione si rivela più che mai necessaria, perché la bellezza è sempre una sorgente di gioia,
เพราะความงดงาม มักเป็นที่มาของ ความสุข ซึ่งทำให้เราสัมผัสกับความดีอัน
mettendoci in contatto con la bontà divina.
ศักดิ์สิทธิ์ สามารถชมผลงานของรามอนเฟอร์ได้จากเว็บไซต์อินุกและในโปรไฟล์อินสตาแกรมของเขา โดยทีละเล็กทีละน้อย ความคิดริเริ่มของเขาค่อยๆ ปูทางไปสู่รูปแบบใหม่ๆ ในโลกคาทอลิก